สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวนี่ฉลามขาวตัวนี้นะครับ ฉลามขาวตัวนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ยนี่นี่นี่มาดูรูปใหญ่เลยนะครับตัวนี้ น่าจะวิ่งได้สามร้อยหกสิบองศาเลยหรือเปล่านี่มีครีบเลยครับ ปากอ้าได้นี่มีแสงตัวนี้ด้วยนะครับ ไหนจะมาดูข้างในกันเลยนะครับ เอาเปิดเลยนี่นี่นี่ ดูกันเลยดูกันเลย โอ้ หัวนี้ใหญ่มากครับฉลามตัวนี้ ใหญ่มากหน้าตาน่ากลัวมากครับตัวนี้นี่ อ้าวก็จะแถมครีบมาครับนี่ มีครีบด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่ครีบกันเลยดีกว่า มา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  อ่านี่นี่เป็นครีบหลังครับ ไปเลย นี่ นี่เป็นครีบด้านข้างนะครับ ข้าง นี่ ใส่ไปเลยนะครับ ด้านข้างอีกอันนึงนะครับ นี่ โอ้ ใส่ครบแล้วครับนี่ น่ากลัวมากครับ นี่ข้างล่างนี่ก็เป็นล้อวิ่งได้นะครับถอดล้อก่อนเลย เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะครับข้างล่างนี่ก็จะเป็นถ่านสามก้อนนะใส่ไปละ เราจะมาเปิดสวิตช์กระดวนที่ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ นี่ อ้าปากน่ากลัวมากครับนี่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 ไฟไหมครับ นี่ เอา นี่ ยังไม่มืดนะครับจะเป็นรูปไฟรูปไดโนเสาร์เนี่ยวิ่งมาดิ อ๋อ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  อ๋อ เดี๋ยวเอามันไปวิ่งข้างล่างกันดีกว่า เอา นี่ เอา โอ้วิ่งน่ากลัวมากเลย เอ้วิ่งดีมากนะครับแนวนี้เอาเอาหมามาดิ เอาเอาเอา เอาเอาเอาไล่กัดหมาแล้วเอาเอาเอา เอาเดี๋ยวมาโพนี่หน่อยเอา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 ฉลามไล่กัดแล้ว เอา เอ มีไฟด้วยครับมีไฟด้วยเน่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  โอ้ ฉลามตัวนี้วิ่งดีจริงครับ เอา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 หมาเตะแล้วครับเอา เอา เอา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  โอ้โห อ๋อนี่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  อ๋ออ๋ออ๋อ หมาก็ขึ้นกันใหญ่เลยอ่าเน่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 ฝากกดติดตามฉลามเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย